ครับกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม มายคราฟ อีกแล้วนะครับผม ส่วน EP นี้เราจะไปทำฟาร์มนะครับ ฟาร์มวัวแล้วก็ฟาร์มไก่นะครับผม เป็นไปได้ก็จะเอาหมูไปด้วยนะครับ จากความเดิมตอนที่แล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านนะครับ ที่เรามาสำรวจหมู่บ้าน ตอนนี้เดี๋ยวรอแครอทไปก่อนดีกว่า แครอทแป้งวางอยู่ไหนปะ คูรอยโอ ไม่อย่าบอกนะว่ามีแต่ข้าวอ่ะ บอกนะว่า นี่ไงแครอท แปลงเดียวพอ เราไปปลูก ถ้าอยากได้แบบโตเร็วๆใช่ปะ เราต้องเร่งไอ้นี่หรือเปล่า คืนนี้ต้องล่าผีอ่ะ เอา skeleton เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนตอนนี้ เราต้องล่า skeleton แล้วเอากระดูกมาทำเป็นปุ๋ย ให้แครอทมันโตเร็ว เฮียลืมดูฟองอากาศเกือบไปแล้วไหมล่ะ โอเค ขึ้น ต้นไม้ตัวนี้เริ่มเกิดแล้ว นี่ก็เช่นเคยนะครับ ทีมงานหายเหมือนเดิมนะครับผม ไก่ตรงนี้มี โอเค ไม้เรามีเยอะด้วยเดี๋ยวเราทำเป็นรั้ว แล้วก็เอาขนแกะไม่ต้องมีประตูอะเอาเป็นขนแกะเอา ไว้ข้างใน เอาแครอทไปลงแปลงไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้คืออะไรอะ แครอทนี่ไงเพื่อนได้แครอทมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเรา ไม่ใช่แครอทไอสัตว์มันฝรั่ง กินได้เหมือนเดิมแหละ หมูมันกินเหมือนเดิมอะกินไม่เลือก เสียงแบบ โคตรได้ feel อะ เดี๋ยวรอแปลงนี้ สุกหมดอะเราค่อยมาไอ้นี่ก็ได้ ค่อยมาเก็บ ฟังเสียงแบบฟินๆไปเลยอะ ปลูกก่อนตอนนี้เรา ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคเรียบร้อยเหลือ9อัน ปลูก2แปลงหรือเปล่าวะใส่นี่ก็ได้ ร้อย <coughs> เดี๋ยวเราไปทำรั้วไม้คอกไม้ดีกว่า เรา จะตั้งฟาร์มเราไว้ตรงไหนอ่ะถ้าเอาไว้ใกล้บ้านเนี่ยแหลกแน่นอนนะผมว่า เราควรเอาไว้ตรงไหนดีนะ ดูกัน ฟาร์มวัว ได้เอาไปตรงนี้อยู่แล้วไม่เกิน100ตัวอยู่แล้วอะ เกิน100ตัวอยู่แล้วเพราะว่า เดี๋ยวขยายมาตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องถางดินปรับพื้นที่ด้วยนะเนี่ย จะปรับพื้นที่ด้วยพอดี เราพื้นนี้ใช่ปะ ประมาณนี้แหละ โอเค เรียบร้อยทุกคน แล้วก่อนอื่นเราต้องขยาย คอกวัวก่อน ไม้เดี๋ยวเก็บดินไว้ตรงไหนวะข้างบนแล้วกัน ไม้ต้องการเยอะมาก ติ๊กด้วย ครึ่งหนึ่งก่อนไป ก็ ทำเป็นสติ๊ก เท่าไหร่ โอ้แค่นี้ ได้แค่48เอง ทางดอกไม้พวกนี้ออกก่อน พอแล้ว เอาประมาณนี้พอไม่ต้องขยายใหญ่มาก นิดเดียวพอ แค่บล็อกเดียวเองอะ หมดแล้ว เราขาดอะไรอ่ะ ขาดไม้อัดเหรอ อีกเรามีเยอะแล้ว ครับครับครับ แบบนี้ ก็พอได้หน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็วางของแกะหนึ่งอันพอ เราไม่มี อ๋อ ไม่มีนี่ด้วย ไม่มีขวานด้วยเดี๋ยวไปทำขวานก่อนแป๊บนึง สติ๊กเหลือ ขวานเหล็กได้ปะ เหล็กไปเลยแล้วกัน ไป ไอ้พวกวัว ยังนะยังไม่ถึงเวลานะ โอเคแล้วเราก็ใช้รั้วแบบรั้วเดียวกันน่ะ ในการทำคอกไก่ คอกหมูผมว่ายังไม่เอานะเพราะว่ามันยังไม่จำเป็นนะผมว่า เราจะเอา วัวกับไก่ก็พอแล้ว โอเคโอเค เอาไฟมาปักให้ใจเย็นนะจ๊ะ เอาตรงไหนดีอะ ตามจริงมันต้องแบบนี้ไหม นี่ไม่ใช่ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อไก่ ใช่ปะใช่ใช่ใช่ เอาไว้ติดกันนี่แหละ ก็ใหญ่มากใช่ไก่ตัวเล็กแล้วมัน มีเยอะแล้วมันแหลก ต้องไปล่อไก่มาอีก ล่อไก่ก่อนแป๊บนึง ต้องเคลียร์หญ้าก่อนให้มันดูสวยๆ โอเคเรียบร้อย ไก่เมื่อกี้เราเห็นอยู่ทาง นู้นใช่ไหมทางไปหมู่บ้านเดี๋ยวเราไปเอา พวกนั้นเลยมา ไก่เอ้ยใครมาขังไก่ไว้ตรงนี้วะ โอเคน่าจะเพื่อนหรือเปล่า สองตัวก็พอแล้วมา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  ทำมาเลยลูกพ่อ รู้ว่าเราเหลือ เราทำไอ้เนี่ย คอกหมูไว้ด้วยแล้วกัน ตามมาตามมา โอเค เราออกฝั่งนี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวทำคอกหมูไปข้างนอกอีก โอเคคอกหมูมาฝั่งนี้ นี่ถ้าจะทำให้สวยงามนะ ตรงแบบนี้ นี่แหละคอกหมู ต้องใหญ่มาก แล้วก็ ปุ๊บ ปุ๊บเรียบร้อย แถวนี้ไม่มีหมูเฮียต้องไปล่อมาไกลอีกเดี๋ยวค่อยไปล่อแล้วกัน ว่าภารกิจเราสำเร็จแล้ววันนี้ สำหรับ คอกวัวคอกไก่ เดี๋ยวเราย้ายของ ไปบ้านด้วย ทำกล่องไปไว้บ้านนู้นเราก็ย้ายของไปดีกว่าผมว่า สี่กล่องน่าจะพอปะ เดี๋ยวเราต้องย้ายของไป ไอ้เหี้ย จะรอดหรือเปล่าเนี่ย ปล่อยมันก่อนแล้วกันไม่อยู่ติดบ้านผมเลยอะ อยู่ดีๆโดนบุกบ้านได้ไงวะ เข้าบ้านแล้วไม่สนใจพวกมึง มาเด้ เฮ้ยไม่กลัวหรอกบอกให้ เวอร์ชันนี้อ๋อ สู้ไหวหรือเปล่า อุ้ยแรงนะเนี่ย ไหนอะมาดิ โอ้ยเหี้ยเกือบ โอ้โห ตามอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปนอนก่อน เฮ้ย เชี่ยอยู่ไปอยู่นี่มึงอยู่ไป ไม่สนใจมึงอะ ปักแม่งไว้ตรงนี้เลย โอเค เราย้ายของไปบ้านนู้นกันนะ พวกดินพวกเดินผมจะเอาไว้นี่ก่อนนะยังไม่เอาไปเอาไปพวก แร่พวกไม้พวกอะไรพวกนี้ สิ่งที่จำเป็นอะ ดินผมเอาไว้นี่ก่อน ของไม่จำเป็นออกก่อน เหล็กลาพีสหินพวกนี้ ย้ายไปบ้านนู้น ไปอะ กล่องเอาไปวางด้วยแกะ กระเป๋าเต็ม วิ่งครับ ตัวอยู่ข้างในนี้ก็ อยู่ไป ไม่สนใจมึงหรอก <laughs> คุณอยู่ได้คุณอยู่ไปครับผม เรากล่องมาบ้างเมื่อกี้เอามาโอเคสวยเลย ใส่ข้างบนปึ๊บโอเค นี่เราจะแยกได้ไหม ข้างบนนี่จะเป็นพวกหิน ชั้น3เนี่ยจะเป็นพวกไม้ โอเค ต้องมีอีก2กล่องนะ โอ้โหแม่งเปิดไม่ได้ อันนี้ก็เป็นกล่องรวมแล้วกัน ออกไม้ก็เอาไว้นี่แหละ ติดไฟกัน ดีนะผีไม่เกิดในบ้านนะ ไฟก็ไม่ติด กลางบ้านเลย หน้าประตูหนึ่งอัน ไปวิ่งอีกรอบหนึ่งน่าจะหมดแล้วของมีไม่เยอะเพิ่ง พากันมาเล่นได้ไม่ถึง2 ชั่วโมงปะใช่ เล่นกันไม่ถึง2 ชั่วโมงแล้ว ละกันทีนี้ก็เลยไม่ได้เล่น ถังแล้วฮะดินผมเอาไว้นี่ก่อนแล้วกัน พวกไม้ อานแร่ นี่ต้นอ่อนเราต้องเอาไปด้วย ฮะขนแกะ โอเคที่เหลือเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเราเอาไว้นี่ก่อนแล้วกัน ไม้ขนแกะ อ่อนหนังอานม้า ร้อย เดี๋ยวเราไปให้อาหารในนี่ก่อนแล้วกัน อาหารไก่ ไก่กับวัว คอกไก่อย่างเยอะ อย่างใหญ่อะ มาไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊ก มาเลยจ้า วิปครีมจุ่มนมนะจ๊ะ วัวมาเลยจ้า โอเคเรียบร้อย ทุกคนสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ภารกิจของเราสำเร็จแล้ววันนี้ เอาไว้ EP หน้าเดี๋ยวผมจะทำอะไรรอติดตามชมได้เลยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ บ๊ายบาย